วันนี้ที่เราคอยมาถึงแล้วค่ะทุกคนแอป CapCut เปิดฟีเจอร์สร้างคำบรรยายภาษาไทยอัตโนมัติได้แล้วค่ะทำยังไงไปดูกัน ตอนนี้เราก็อยู่ในแอป CapCut เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มีคลิปวิดีโอที่มีคำพูดเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่เราต้องการจะใส่คำบรรยาย ให้เราไปที่เมนูข้อความนะคะ ด้านล่าง เสร็จแล้วจะสังเกตเห็นตรงนี้นะคะ มีคำบรรยายอัตโนมัติที่เป็นตัว A เนี่ยแตะเข้าไปเลยนะคะอ่าเพื่อนจะสังเกตเห็นว่าเขาให้มีเลือกเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ จากเดิมเนี่ยภาษาไทยเนี่ยยังไม่มีให้เลือกเนาะ ตอนนี้เป็นภาษาไทยมีให้เราเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แตะที่เริ่มต้นได้เลยค่ะ แตะที่เริ่มต้นได้เลยค่ะ เขาก็จะทำการสร้างคำบรรยายให้เรามาอัตโนมัติเห็นไหมคะคำบรรยายจะเป็นแถบสีน้ำตาลนี่นะคะ และตัวหนังสือก็จะโชว์ด้านนี้นะคะ เราสามารถแก้ไขได้นะคะ ตัวหนังสือเปลี่ยนสไตล์ได้นะ เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนฟอนต์ได้ ตามใจเราต้องการเลยนะคะ แล้วเราก็ตกแต่งเอฟเฟกต์ใดๆได้ตามปกติเหมือนตัวอักษรทั่วๆไปเลยนะคะถ้าพอใจแล้วนะคะ เล็กใหญ่ก็ขยายได้ แล้วเราก็ตรวจเช็คนะคะว่าคำที่เขาสร้างคำบรรยายมานั้นนะมันมีพิมพ์ผิดหรือเปล่านะคะ ถ้าพิมพ์ผิดเราก็แตะไปที่ข้อความเนาะ แล้วก็ทำการแก้ไขได้เลยนะ แตะที่รูปดินสอตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ใหม่ ถ้าคำไหนผิดก็พิมพ์ใหม่และติ๊กถูกได้เลยนะ การแก้ไขหนึ่งครั้งนะคะ จะแก้ไขทั้งหมดทุกๆทุกๆแท็บเลยนะคะ เป็นไงล่ะ ดีและง่ายถูกใจคนขี้เกียจพิมพ์ใช่ไหมคะ ถ้าดีก็อย่าลืมกดใจคอมเมนต์แชร์ไปให้เพื่อนที่เขายังไม่รู้ได้รู้ด้วยนะ และอย่าลืมกดบันทึกเป็นรายการโปรด เพราะว่าวันหน้าจะมาหาไม่เจอแล้วนะ